Come to the water.
ลินาไอหนักมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะถ้ามีไอเขาบอกว่าไม่ต้องให้ไปโรงเรียนค่ะรวมถึงพี่น้องด้วยเพราะว่าเขาให้ไปตรวจก่อน เดี๋ยว พาลินาไปหาหมอก่อนว่าลินาไอเป็นอะไรถ้าไม่ใช่พวกแบบไข้หวัดใหญ่หรือว่าโควิดก็ค่อยไปโรงเรียนได้
You will find that life is greater than you knew.
นี่เดี๋ยวป้าป๋าต้องออก ไปหาหมอนะคะ
When you go through the storm,
บ๊ายบาย
I will hold you, keep you warm. When you stay in the night, I will shelter, I will fight.
รถมาหนูรถมาดูรถรถมารถมา
Oh, you're broken and you're shattered at the point of no return. You pick up the pieces and you let the bridges burn. So come
ไปลูกไปเลยนะเดี๋ยวพาลินาไปหาหมอก่อนนะคะ
to the water, sailing with the breeze. Take a step into the river.
มาที่คลินิกเด็กนะคะพาลินามาตรวจเพราะว่าลินาเขาไอมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็หาหมอเรียบร้อยนะคะลินาก็ไม่เป็นอะไรค่ะเป็นหวัดธรรมดานะคะมีไอมีน้ำมูกนิดหน่อย พรุ่งนี้ก็หมอบอกว่าให้โทรบอกโรงเรียนได้ว่าไปโรงเรียนได้ปกติค่ะ ก็เดี๋ยวไปรับยานะคะ ที่รับยาก็จะแบบอยู่ข้างๆคลินิกเนี่ยนะคะแต่เขาจะแบบไม่รวมกันหมอพยาบาลนี่เขาจะไม่ใช่เป็นคนแจกยาคนที่ให้ยาต้องเป็นเภสัชค่ะ แต่เด็กนี่ดีหน่อยนะคะเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินค่ะ เอาอันนี้นะเอาไว้ไปกินยาเนาะ เยลลี่ช่วยกินยา โอเคเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราไปโรงพยาบาลเอาโทรศัพท์ไปให้คุณยายค่ะโทรศัพท์ที่แบบโทรในญี่ปุ่นได้นะคะ
見せて見せて見せて。
เพราะว่าตอนนี้มันแบบใช้ไลน์แล้วมันโทรไม่ติดอะค่ะก็เลยเอาอีกเครื่องหนึ่งไปให้ ก็ อ๋อ คือเขาแบบห้ามเยี่ยมนะคะด้วยโควิดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้แต่ฝากของเอาฝากโทรศัพท์เอาให้เขาขึ้นเอาไปให้นะคะเราก็จะไม่ได้เจอคุณยายนะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งเราค่อยลองโทรศัพท์ไปค่ะ
Come to the mountain while taking in the view.
มาธุระที่ ATM อีออนแป๊บหนึ่งนะ คะ
You will find that life is greater than you knew when you.
แล้วก็มาแวะ Family Mart นะคะจ่ายบิลก่อนกลับบ้านค่ะ ได้กลับไปเร่งทำงานนะคะ นี่นะบอกอยากได้กระเป๋าสตางค์อันนี้นะคะน่ารักซึมิโกะดูเรียบเนาะเรียบสวยด้วย
いや、こっちの方が可愛い。
สีฟ้าเหรอลูกแม่หมาไม่ได้บอกจะซื้อให้นะ
わかる。
อุ้ยแต่แบบน่ารักจริงอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
これがトカゲ。
นี่นะชอบตัวนี้ใช่ไหมคะชอบหนูตัวตุ๊กแก
そして白クマとトカゲとスナクマと猫。
อืม ไหนอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อที่แบบเก็บเหรียญ500
から。
เยนเหรอ
うん。
เออไม่ใช่ลูกไม่ใช่
え、違う。
เออไม่ใช่เป็นแบบไอน้ำ
何？あ、いいな。あ、コップ？
อ๋อเอาสปาเกตตี้เหรอได้ลูกได้อ่ะเอาสปาเกตตี้มา เลือกขนมปังเลยลูกอ่ะเอาให้ริคุเลโอด้วยไหมขนมปังไม่รู้อันไหนอะลูก อันนี้ลูกอันนี้กิริที่หนูชอบทูน่า
今日。
นี่นะมากินยากันหนูไปเอาช้อนมาเร็วไปเอาช้อนมาใส่นี้ ได้ยาเม็ดแก้ไอกับน้ำมูกมา2อันนะคะ ใช่กิน2เม็ดหนูกินเม็ดเล็กก่อนก็ได้อ่ะเอา
やだ。
เอาน้ำมาด้วยไปเตรียมน้ำมาด้วย นี่เราก็เอายาใส่ในถ้วยแล้วก็ใส่ในเยลลี่นี้นะแล้วก็ตักกินเลย
うん。
หนูไม่ต้องใส่เยอะนะลูก เพราะว่าต้องกินยาอีกหลายวัน
待ってよ。
อืม
あ、取れないよ。
อืม
よいしょ。取れた。
อืมอืมกินเลยลูกกินเลย กินให้หมดเลยลูก
よいしょ。あ、これね。
อืมอืม
これで。ここに全部入れるよ。
โอเคอ่ะกินเลยลูกโอ้ย
落ちる。
โอ้ยกว่าจะได้กิน
落ちちゃう。
โอเคกินเลยค่ะโอ้
落ちる。
พอแล้วพอแล้วเอาเท่านี้แหละกินได้เลย
あー、写真撮らないでよ。
เออกินเลยเร็ว กลืนลูกกลืนกลืนเข้าไป กลืนลูกกลืน กินได้ยังกลืนสิลูกกลืนกลืนทั้งหมดเลยกลืนทั้งหมด <gasps> เก่งมากค่ะลินากินยาง่ายมาก
ないよ。
<laughs> อ่ะอีกเม็ดหนึ่งเม็ดใหญ่
今写真撮らないでちだ。
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลอีกรอบนึงค่ะเอาเครื่องนี้ไปให้คุณยายนะเครื่องที่แล้วมันโทรไม่ติดใช้ไม่ได้
うん。え、ちょっと、どれぐらい。
มากันอีกแล้วนะคะ และแบบวันนี้อากาศอยู่ดีก็หนาวขึ้นมาค่ะ ก็เอาไปให้คุณยายเรียบร้อยนะคะคือเราไม่ได้เจอคุณยายนะคะพยาบาลเขาลงมาเอาให้แล้วเขาก็บอกว่าให้เขียนแบบภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยคือคำว่าอะไรคะเอาไว้แบบไปชี้คุยกับคุณยายนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะลองโทรไปค่ะน่าจะโทรติดแล้วค่ะคราวนี้จะได้คุยกันสักทีนะคะ โทรหาคุณยายได้เรียบร้อยนะคะก็สบายใจค่ะทีนี้ก็มาร้าน ขายยานะเพราะป้าบอกว่าบีไปซื้อเครื่องสำอางเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> ต้องแบบเริ่มแต่งหน้าได้แล้วนะห่างหายมาหลายปี ก็คือเครื่องสำอางที่มีที่บ้านค่ะมันก็แบบเก่าหมดแล้วมันแบบมันจะหมดอายุอะค่ะก็เลยว่าต้องมาซื้อใหม่ยกเซตเลยนะคะ แต่จริงๆก็เป็นคนไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากค่ะแบบธรรมชาติสุดๆก็ซื้อแค่อย่างละเซตนะคะอายแชโดว์1มาสคาร่า1อะไรธรรมดาๆเลยค่ะ ปกติหน้าสดตลอดนะคะ ยี่ห้อก็แบบอะไรก็ได้นะคือไม่ได้แบบเจาะจงว่าต้องเป็นยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ค่ะเอาแค่แบบว่าใช้ง่ายก็พอแล้วคือแบบให้ป๊าๆมาช่วยเลือกสี มีก็ว่าประมาณสักอันนี้ป๊าๆมาเลือกสีชมพูอุ๊ยมันจะได้ไหม ก็ง่ายๆค่ะเอาของแบบนี้นะเพราะว่าเขามีบอกค่ะว่าABC ทาตรงไหนนะคะทาตามเขาจบค่ะอันนี้เลยง่ายดีค่ะ ตอนแรกว่าจะไปต่อขนตานะคะแต่แบบช่วงนี้ต่อไม่ได้มันแบบคันตามากค่ะก็เลยเลื่อนการต่อขนตาไปก่อนเดี๋ยวซื้อมาสคาราซื้อ ที่ต่อขนตาเอานะคะขนตาปลอมอะไรอย่างงี้เอาค่ะ แล้วก็อันนี้แบบไม่เปื้อนหน้ากากนะคะทาแก้มสวย นี่คุณครูก็มาสอนเด็กๆแล้วนะคะ เรียนพิเศษค่ะ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะคะแต่ว่าคุณครูโทรมาค่ะคุณครูโทรมาบอกว่ามีการบ้านอะไรบ้างให้ทำการบ้านด้วยนะคะ
綺麗な、なんか美味しそうやん。
เรโอะนี่ก็แบบไปทำ เกี๊ยวซ่ามากินเองนะคะ
逆にバーッとからまだあまりそうやん。
นี่ครูทำการบ้านลูก40เซนเซบอกว่า48 48ไม่รู้เซนเซเขาโทรมาบอกมาวันนี้ ใช่ใช่ อ่ะทำให้เสร็จแล้วเอาไปให้เซนเซพรุ่งนี้จ้า หืม มีแค่นี้มีแค่นี้ไม่มีวิชาอื่นมีอันเดียว ทำได้เลย
うまそうだね。
มาม่าซื้อมาลูกปูผัดผงกะหรี่จากเซเว่นมาม่าว่าจะลองชิมดูอ่ะ
おお、何これ。
เออมันคืออะไรอ่ะมันเป็นก็โอเคนะกินกับข้าวจะอร่อย
肉だ。唐揚げみたい。
อ๋อสงสัยเขามีแบบให้มา
来るな、来るな、うんこ。
นี่ค่ะปูผัดผงกะหรี่จากเซเว่นนะคะ
気持ちいい。
แล้วเลยแบบขี้เกียจล้างจานมั้งเนี่ยเอาข้าวมาใส่เฉยเลยค่ะอู้ข้าวก็เยอะเหลือเกินโอ้โห
そっちの方がいい。
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าอร่อยมันอาจจะได้ซื้อมากินอีกเพราะแบบไม่ทันได้ชิมเลย
買ってお願いします。
じゃあ、お腹すいた。
มันเป็นอาหารไทยนะลูกอาหารไทยผัดผงกะหรี่แต่ว่าหมาชอบกินมากเลยชิมเลยชิมชิม
熱い。
美味しいです。これはまずいと言ったら死刑だ。
甘い。
หวานเหรอถ้าปูผัดผงกะหรี่มันก็จะไม่เค็มอ่ะ
それは普通だろ。
塩。
เอา
これまずいだろ。好きな
อืม
リクも絶対食べたくない。栄養がある。
แต่มันอร่อยไหมมันจะเป็นไปซื้อเพิ่มมะใหม่พันได้กินเลยอร่อยใช่ไหม
塩美味しい。
อร่อยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจ้าเน่
Oh, yeah. I will fly. When you go through the storm, I will hold you, keep you warm. When you stay in.